เอาละค่ะผม สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย มื้อนี้มัน เหมือนโดนน้อยแก่งจังใดบ่รู้เด้อครับผม เฮานี่ดวงบ่ดีคักเลยครับ สามมาตั้งสามตัว เจาะบ่เข้าสักตัวเลย ก็ให้เด่นเป็นสามรองเป็นเก้า ที่ให้ไว้มื้อนี้ครับ ที่ให้มันออกมื้อนี้นะครับผม ออกวันที่ สามสิบเอ็ดเนี่ยฮานอย แล้วก็หลุดเจาะบ่เข้าเลยสามตัวเนี่ยมันสุดยอดอีหลีเด้อครับผม ดักไว้ตั้ง หกตัว ห้าตัวหกตัวเจาะมาตั้งสามตัว บ่เข้าจักตัว สุดยอดอีหลีครับมันดวง ดวงบ่เข้านี่ก็คือบ่เข้าเลยล่ะครับผมเจาะบ่เข้าเลยมื้อนี้ครับ มาดูผลว่า ฮานอยพิเศษออก ห้าหกหกเบิ้ลมานะครับผมห้าหกหกกับหนึ่งแปด ตัวเก่าหมู่บ้านนี่ ส่วนธรรมดา ฮานอยธรรมดากะ ฮานอยธรรมดาเลยครับแปดสามสี่บนออกแปดสามสี่ออกสามแปดเท่าก็ได้แล้วล่ะครับแต่มันไปออกแปดสามสี่ สามสี่เฮาบ่ได้เจาะให้ ส่วนล่างก็ยังมาเบิ่นคือเก่าเด้อครับหกหก หกหกมาตัวกับตัวเดียวกันเลยกับพิเศษมาเบิ่นมาเบิ่นนี่ก็จบแล้วครับเฮาบ่ได้ให้เบิ่นไว้เนาะ แล้วก็ วี ไอ พี แปดสามศูนย์ สามศูนย์เฮาก็บ่ได้เจาะให้นะครับผมมันมาตั้งสามตัวแล้วครับผมล่างก็ออกเก้าสาม เฮาก็ข้ามไปเก้าศูนย์เก้า เดี๋ยวครับโอ้ยข่อยข่อยเมื่อยนำเจ้าของนี่แหละ เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าสี่ ออกเก้าสาม พ่อสามเฮาเฮาให้เฮาก็บ่ได้ให้เก้าสามไว้ เพราะว่ามันได้หลายตัวแล้ว เฮาคิดว่ามันเจาะให้แล้ว หลุดออกมาสามศูนย์สามสี่สามเก้า มันมันหมดคำสิเว้านะครับมื้อนี้คือว่าเฮาเจาะบ่เข้าเลยตั้งมาตั้งสามให้สามตัวเลยนะครับ เด่นเป็นสามรองเป็นเก้า ก็หมดกำลังใจว่าจะบ่คิดให้แล้วมันแบบว่า มันบ่รู้เนาะว่ามันมันท้อนะ มันบ่มีดวงเลยล่ะครับ มา จังใดเฮาก็ต้องลง ลงให้เป็นแนวทางแต่ว่าเบิ่งเบิ่งเป็นแนวทางซื่อๆเด้อครับผม ก็เลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะขนาดมาเฮาก็ยังจอบ่เข้าอยู่ครับมันดวงดวงเนาะ ดวงสุดๆเลยล่ะครับผม ดวงมือมันจะบ่เข้า มื้ออื่นก็รอลุ้นทั้งหวยลาวฮานอย หวยรัฐบาล สามหวยเลยนะครับผมมื้ออื่น มา มาเฮ็ดฮานอยให้มื้ออื่นก่อนครับวันที่หนึ่ง พร้อมกันครับ หวยไทยออกก่อนฮานอยพร้อมแล้วก็ลาวต่อเลยครับผมมื้อเดียวกันสามหวย ดูกันไปอีกยาวๆด้วยครับผม คนที่เขามา ให้กำลังใจก็ขอบคุณหลายๆด้วยครับผมก็เลขก็มีเขามีหลุดเนาะก็ คนลงก็ ก็ท้อคือกันแหละครับผม เพราะว่ามาสามแต่เราก็ยังเจาะบ่เข้าอยู่ครับ มาตั้งสามตัวเนาะ ส่วนคนบ่บ่มักก็คือว่าให้ผ่านนะครับ บ่บ่ต้องเบิ่งก็ได้ครับคือว่าเห็นเห็นเขามาแต่ว่า ก็มาอันนี้ให้ก็รู้สึกว่าเออถ้าบ่มักก็ก็ผ่านผ่านเด้อครับผม อันนี้คือเฮาก็ ตั้งใจอยากให้มันออกเต็มที่แหละครับอยากให้มันได้อะครับแต่มันบ่ออกเนาะเฮาก็เฮาบ่มีไผรู้ครับว่ามันจะออกเลขหยังเนาะต้องขออภัยนำไว้ตรงนี้นะครับผม มา อย่าไปซีเรียสมานะครับผมเราต้องสู้ต่อไปนะครับผม เราลงหวยไว้ต่อนะครับผม แนวทางนะครับผม ถ้ารูดมันก็คือว่ามันหลายตัวเนาะ หลายตัวโพดถ้าคำว่ารูดมันก็มันก็ มันหลายตัวนะครับมันต้องทุนลงทุนหลายบาทนะเฮาก็บ่อยาก เออสามสี่มันดื้อ ก็อยากให้เฮงๆเรื่อยๆกันทุกคนนะครับ มื้ออื่นครับ รัฐบาลจะมาเลขหยังน้อ แป๊บนึงนะครับผม มันจะเอาย้อนออกไปออกตัวเก่าบ่ครับ มันเฮ็ดแบบนี้มาสามมื้อแล้วเด้ คุณอย่ามาโดนโดนลูก ไปไกลๆก่อน มาจับก่อน มา ได้แล้วละครับผม ฮานอย ฮานอยประจำงวดวันที่หนึ่ง มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้เด่นเป็นห้านะครับผมเด่นเป็นห้ารองเป็นสี่ ตัวจอกับ ตัวแดงกับหาสี่ก็หาเจ็ดนะครับผม ก็จะมีห้าแปด หาศูนย์หาหนึ่งหาหก ร่องเป็นสี่ก็จะมีสี่เจ็ดสี่แปดสี่สามสี่หก อันนี้แหละครับผม มันจิเจาะเขาบ่หรือว่ามันจิหลุดไปเลยนะครับผมถ้ากับแนวทางนะครับผมเมื่อนี้ก็ เจ็บอยู่แล้วครับผมมันเจาะบ่เขาเนาะมันมาตั้งสามตัว ฝากให้กำลังใจ แนวทางด้วยครับผมเลขก็มีเขามีหลุดเนาะ ฝากให้กำลังใจกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่มารับชม ขอให้มืออื่น ถือรัฐบาลถือเล่าถือฮานอย เข้าสามงวดเลยแล้วครับผม สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ